สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada พากินแล้วเนาะจ้ามื้อนี้สิพามากินน้ำอัดลม นี่น้ำอัดลมสี่สีเลยจ้าสี่รสชาติ ไปย่างเล่นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้าก็แบบว่าไปย่างไปเจอ shelf shelf ที่แบบจัดน้ำอะอุ๊ยเรียงสวยน่ากินน่ะก็เลยจัดมาสี่สีสี่รสชาติจ้ะยังบ่เคยชิมเลยจ้าแต่แบบว่าซื้อมาเพราะเขาเจ้าจัดแล้วมันน่ากินเนาะนี่สีแรก เพิ่นเขียนว่ารสกามิกาเซ่ชื่อเก๋เนาะจ้ะกามิกาเซ่อันนี้รสสตรอเบอรี่จ้ะนี่รสสตรอเบอรี่อันนี้รสครีมโซดา นี่ครีมโซดา อันนี้รสแกรบเบอรี่นี่งามเนาะแพ็กเกจน่ะแกรบนี่แพ็กเกจแต่ละอันว่างสวยน่ากินน่ะแต่เป็นน้ำอัดลมเด้อจ้ะนี่ มาจ้ะมาซิมทีละสีมันเป็นจั่งใดชิมรสกามิกาเซ่ก่อนเนาะรสกามิกาเซ่อื้อหืออุ๊ยเป็นสีฟ้าจ้ะข้างในเดี๋ยวชิมอีกก่อนเป็นกลิ่นแบบบอกบ่ถูกอะกึ่งๆเหมือนยาลูกอะจ้ะ <laughs> อันนี้รสสตรอเบอรี่นะจ๊ะเป็นสีแดงกับน้ำแดงนั่นแหละจ้ะน้ำอัดลมสีแดงอะรสสตรอเบอรี่อันนี้ต่อไปเป็นครีมโซดาอุ๊ยคือแบบนี่อือหือมันคือน้ำเขียวเลยจ้ะน้ำเขียวแฟนตาแบบที่เรากินน่ะแต่เราเขียนว่าครีมโซดาในขวดจ้ะเขียนอ้าวต่อไปเป็นสีม่วงแล้วจ้ะแกรฟเบอรี่อุ้ยขวดนี้ขวดนี้เขียนว่าวิตามิน B บี หกสิบสองสูงจ้ะวิตามิน บี หกสิบสองสูงสงสัยสีสีนี้มีประโยชน์กว่าสีสามสีนี้แล้วจ้ะสีม่วงเลยจ้ะน้ำอือหือหอมกลิ่นองุ่นอ่ะจ้ะมีกลิ่นแบบมีกลิ่นหอม เอาละจ้ะ กินให้มันแซ่บแบบว่า ตอบสนองความต้องการเนาะจ้ะ กินหลายกะระวังสุขภาพกันเนาะจ้ะเพื่อนๆ เอาละจ้ะ มารีวิว แพ็กเกจมันงามเนาะ แบบว่า ก็กินให้มันแซ่บอะเนาะเพื่อนๆ ลองไปย่างมาหาซิมเบิ่งนะจ้ะ สี่สี เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามช่อง MeYada พากินนะจ้ะ ว่าคลิปหน้าสิพามากินอิหยังอีก ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ